เมื่อครูบาเจ้าศรีวิชัยพ้นจากอธิกรณ์หรือคดีครั้งที่สองและกลับไปที่วัดบ้านปางแล้ว ปฏิบัติการจองเวรก็ยังไม่จบสิ้น ในคราวนี้ทางท่านพระครูมหารัตนากรเจ้าคณะแขวงลี้กับท่านเจ้าหนานบุญเติงนายอำเภอลี้ได้ร่วมกันนัดหมายให้พระสงฆ์และสามเณรทั้งหมดไปประชุมฟังพระราชบัญญัติคณะสงฆ์เพิ่มเติมอีกครั้งนี้ท่านพระครูบาศรีวิชัยถือตามมติของพระครูญาณมงคลเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเมื่อครั้งที่แล้วที่ถือว่าการขาดประชุมไม่ถือว่าเป็นโทษร้ายแรงท่านพระครูบาเจ้าศรีวิชัยเลยไม่ไปร่วมประชุม ขณะเดียวกันพระเณรจากวัดอื่นๆก็ไม่ไปร่วมประชุมด้วยเจ้าคณะแขวงลี้จึงทำเรื่องฟ้องไปยังเจ้าคณะจังหวัดลำพูนอีกครั้งหนึ่ง โดยระบุคำฟ้องอย่างหนักแน่นว่าครั้งนี้ท่านพระครูบาทำผิดเป็นครั้งที่สามแล้วถ้าไม่มีการลงโทษอย่างใดอย่างหนึ่งเจ้าคณะแขวงจะไม่ยอมอย่างเด็ดขาด